สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนเข้าตู้อบนะคะ เข้าหน้าหนาวแล้ว ตู้อบไอน้ำ แม่ครูเข้าทุกวันเป็น 20 กว่าปีผ่านมาแล้วนะคะ แต่ช่วงร้อนๆ ไม่ชวนใครเข้า เพราะเขาคงไม่ชอบกันนะคะ ถ้าหน้าหนาวแล้วเข้าตู้อบ เพราะเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีเหงื่อนะคะ ก็ใช้วิธีเข้าตู้อบช่วย จะได้เหงื่อออกเยอะๆ คอเลสเตอรอลจะได้ไม่สูง HDL จะสูงแหละ LDL ก็จะละลายออกมากับเหงื่อของเรานะคะ สุขภาพจะได้แข็งแรงนะคะ แม่ครูเวลาเข้าในตู้อบ แม่ครูก็จะใช้วิธีตั้งสมาธิด้วย คือการหายใจเข้าลึกๆ บริหารปอดเรานะคะ หายใจเข้า ตามปกติคนตั้งสมาธิเขาจะหายใจเข้าพุท หายใจออกโธ แต่แม่ครูนี่จะใช้วิธีนึกถึงเพื่อนมั่ง นึกถึงอะไรชื่อเพื่อนได้สัก 100 คนแล้วค่อยหยุดก็ได้นะคะ ก็หรือว่านับ 1 ถึง 100 ก็ได้ ไม่ คือเราทุกวันเราจะรีบเร่งทำงานทำอะไร ลืมหายใจนะคะ หายใจลึกๆ นี่ไม่ค่อยได้ทำนะคะ ก็เป็นหายใจทิ้งหายใจขว้างไปวันๆ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้หายใจลึกๆ สักวันละ 100 ครั้งอย่างเนี้ย ปอดเราก็จะได้แข็งแรงนะคะ มีคำขวัญนะคะ แม่ครูเข้าตู้อบอยู่ แล้วน้องสาวมาจากกรุงเทพฯ เขามาเห็นแม่ครู เขานึกว่าแม่ครูร้อนจะเป็นลมนะ แม่ครูทำอย่างเนี้ย หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ปล่อยออกมา อย่างเนี้ย เขาก็นึกว่าแม่ครูจะเป็นลมนะคะ <laughs> คำขวัญ แต่จริงไม่ใช่ แม่ครูกำลังทำสมาธิอยู่ค่ะ อยากจะเชิญชวนนะคะ ขอให้ทุกคนเข้าตู้อบไอน้ำนะ เพื่อกำจัดคอเลสเตอรอลตัวไม่ดี ไขมันไม่ดีออกมาจากร่างกายนะคะ แล้วก็เราก็จะรีแลกซ์ร่างกายด้วยนะคะ มีโอกาสทำสมาธิด้วย มีโอกาสบริหารปอดด้วยนะ ได้ไอหอมระเหยจากสมุนไพรที่เราต้มด้วยนะคะ ร่างกายจะแข็งแรงสดชื่นค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ